กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาดูเพื่อนเล่นนั่นเองนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนในเกมแล้วก็เพื่อนในคลับเนี่ยมีทั้งหมด 18 คนด้วยกันนะครับตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เราจะเริ่มกันที่ตี้ก่อนเลยละกันนะ แต่ว่าด่านหุ่นยนต์เนี่ยผมไม่ดูแล้วกันนะ เพราะว่า ไม่อยากดูอะ โอเค เดี๋ยว เราจะไปยังไม่มีใครเล่นเลย อยู่ในการแก็บคู่ทั้งนั้นเลยนะ โอเค รอครับ เดี๋ยวผมจะรอก่อนแล้วนี่ไงนี่มาละศึกประจันหน้าแบบคู่ครับ มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับ คนแรกนี่คนไหนวะ ไม่รู้ว่าเพื่อนผมหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อน ผมหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าคนไหน อ๋อเล่นมาเป็นมิสเตอร์พีแล้วก็โรซ่านั่นเองนะ มาดูกันว่าจะขนาดไหนนะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมในคนไหนนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับโรซ่าครับเข้าไปแตกเรียบร้อย และจังหวะนี้ครับมิสเตอร์พีว่ายังไงครับ สายซุ่มครับ สายซุ่ม <laughs> รอจังหวะ รอจังหวะรอแล้วโฉบออกไป โอ้ยมาแล้วครับจังหวะนี้ครับเซิร์ชกับไดนาไมต์ครับจังหวะนี้โอ้โหไดนาไมต์โยนมาดัก แล้วจังหวะนี้ครับโลซาครับต่อย แต่เซิร์ชครับ teleport ออกไปได้แล้วจังหวะนี้ครับแตกไปครับ trade กันไปคนละหนึ่งนั่นเองนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้เหลือ4ทีมไปที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วจังหวะนี้ครับอีฟ ไม่ยิงนะครับแม่ถ้ายิงเนี่ยบอกเลยว่าบกวืบแน่นอนนะ เอาแล้วนะครับจังหวะนี้ครับบอกเข้ามาแล้วครับโอ้โห ฝั่งผมนะมีอะไรอยู่ <laughs> ไม่มีเลย โอ้เขากำลังดูเดือดเลือดร้อนโอ้โหระบัดเข้ามาจังหวะนี้ครับ แล้วโดนท่าไปตายของทาละเอ้าแล้วอีฟกูล่วง ฮัลโหล เป็นไปได้ยังไง เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับโครครับโดดมาเรียบร้อยแล้วเก็บไปครับจบเกม และจังหวะนี้ครับเหลืออยู่2ทีมครับผม แล้วเราจะต้องดูให้จบเลยแล้วกันอ้าวแล้วจังหวะนี้ก็โดดมาอีกครับ แล้วต่อยต่อยต่อยโอ้โหโอ้โหครับ แม่ถ้าไม่ตาย2ครั้งแต่ว่ามันไม่มี ที่เขาเรียกว่าสายฟ้านั่นเองนะทำให้ ฆ่าไม่ตายนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู TH King June ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่เก่งอังกฤษ แล้วผมก็ไม่หาข้อมูลด้วยนะ <laughs> โอเคครับผม คิงจูนนั้นเล่นมาเป็นกริปนะครับส่วนเพื่อนของเขานั้นเล่นมาเป็นแฟงและก็แซนดี้นั่นเองนะ เอาละครับคิงจูดออกขวาครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับใช้ท่าไม่ตายไปแต่ว่าไม่โดนใครเลยครับแล้วติด stun ครับเอาแล้วจังหวะนี้ก็แฟงใช้ stun เหมือนกันครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหช็อตฉับฉวยเหลือเกินเรียบร้อยครับเก็บไป2เหลือแฟงฝ่ายตรงข้ามจังหวะนี้เตะไปเลือดเหลือ 1,000 ครับแลกกันไปคนละหนึ่งครับจังหวะนี้เอาแล้วครับฝั่งสีฟ้าครับเหมือนจะได้บอลแล้วครับ คิงจูครับส่งไปด้านหน้าแล้วครับแล้วแซนดี้ครับจังหวะนี้ครับได้บอลแล้วครับ จังหวะนี้ว่าไงคิงจู ติดครับติด โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้แฟงยังกันได้อยู่นะเรียบร้อยครับใช้ท่าไม่ตายไปสวยงามมากครับแล้วจังหวะนี้ครับใช้ท่าไม่ตายแต่ว่าลุงเกียวไม่แตกนะครับเลือดเหลือ200แล้วจังหวะนี้แฟงตะวันตรงข้ามก็เอาเรื่องเหมือนกันครับเตะแซนดี้ล่วงไปแล้วจังหวะนี้ครับคิงจูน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 เก็บไป1นะครับแต่ว่ายังเหลือลูกเกลและจังหวะนี้แฟงก็มาเก็บลูกเกลต่อไปได้นะครับผมแล้วจังหวะนี้ก็ปั๊บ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 แฟงยังเอาต่อนะครับแต่ว่าเป็นแซนดี้นะครับที่เก็บโมโคไปได้โอ้ครับจังหวะนี้ดูเดือดเลือดพล่านเหลือเกินโอ้โหโอ้โหครับยังมีต่อแล้วว่ายังไงครับจังหวะนี้แซนดี้จะทำให้ตายครับทำให้ฮิวเลือดกลับมาได้ครับตอนนี้ครับสถานการณ์กำลังดูดีมากครับโอ้โหแล้วเก็บไป1นะครับเป็นแฟงนะครับแล้วฝ่ายตรงข้ามก็เทรดไปเหมือนกันโอ้โหแล้วจังหวะนี้ โอ้โหติดอุปกรณ์เสริมของลุงเกลทำให้การ ผิดพลาดไปครับโอ้โหไม่เข้านะครับแต่จะว่าจังหวะนี้ครับแซนดี้นะครับที่มาเก็บแฟงของฝ่ายตรงข้ามไปได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหคิงยูชนะไปตายโดน2ครับจังหวะนี้สวยงามมากแล้วจังหวะนี้เหลือคนเดียวลุงเกลมีท่าไม่ตายครับแต่ว่าใช้ไม่ทันนะครับจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้โหติด slow ติด stun ติดทุกอย่างครับจังหวะนี้โดนทำไม่ตายโอ้โห ติดไปกระทั่งเสียงกูครับติดไปหมดแล้วครับ เอาละครับส่งสวยมากครับเหลือกิงจูรับเรียบร้อยนะครับแม่ โอ้โห ดูเดือดดูเดือดจริงๆโอ้โห800ถ้วยปะทะกัน มันตึงขนาดนี้นี่เอง โอเคครับไปดูกันต่อไปกันเลยดีกว่านะ แม่ดู800ถ้วยแล้วมันตึงๆเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปโอ้มีแต่คนเล่นหุ่นยนต์ทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าช่วงนี้ภารกิจนะครับเดี๋ยวเราไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่เล่นลีกแห่งพลังหรือเปล่านะ ตอนนี้ลีกแห่งพลังเนี่ยผมเก็บได้ค่าดวงดาวเอ้ย นี่มันลีกแห่งพลังเหรอวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> มั่วแล้ว โอเคไม่น่าใช่ครับ เดี๋ยวไปดูดราก้อนบอลแล้วกันนะครับดราก้อนบอล เล่นศึกประจันหน้านั่นเองนะ โอเคครับเป็นแบบเดี่ยวนะครับแล้วจัดตัวใหม่ครับเจ้ามิสเตอร์พีนั่นเองนะ มิสเตอร์พีมิสเตอร์แมลงวันละมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ skin แม่งอย่างเจ๋งนะสวยนะเอาตรงๆราคาก็สวยเหมือนกันนะ <laughs> หลักลอย <laughs> โอเค เอาละครับจังหวะนี้ครับดราก้อนบอลว่ายังไงครับ ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ 1-1เนี่ยรู้สึกว่าจะเน้น พุ่มซุ่มนะเน้นซุ่มกับหมุน แล้วก็ฝีมือนั่นเองนะซุ่มหมุนฝีมือ เดี๋ยวจังหวะนี้ครับส่งอิโมจิไปนะครับไม่รู้ว่าส่งให้กูหรือว่าส่งให้ใคร <laughs> และจังหวะนี้มาแล้วครับโอ้โหครับดราก้อนบอลครับ เกือบได้เซิร์ชนะแม่ เป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าเปรี้ยวส่งอิโมจิทักทายไปไอ้หนุ่ม <laughs> มาครับจังหวะนี้ดราก้อนบอลครับ ได้เวลาเข้าประชิดครับหาพื้นที่เล่นเยอะๆแล้วจังหวะนี้กับมิสเตอร์แมลงวันของเรา เอา <laughs> เดี๋ยวมันไปอย่างนั้นได้ไงวะนะอ๋อล่วงเลยโอ้ ไม่กอด โอ้โห ลูกปืนไม่ตรงใจเลย โอ้ย แล้วจังหวะนี้ครับเหลือ3คนนะครับเป็นแฟงนะครับที่ใช้ทำให้ตายเข้ามาแล้วเก็บเซิร์ฟไปได้นะครับจังหวะนี้ one on one นะครับระหว่างแฟงที่ยอมแพ้เชลลี่นะครับที่มีสายฟ้า2อันนะ <laughs> ดีมาก <laughs> แล้วเป็นเชลลี่ที่ชนะไป โอเคครับไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะ ตี้ต่อไป ไม่มีตี้เลยครับ มาคนนี้ดีกว่า ศึกประจันศึกชิงอัญมณี รู้สึกว่าจะเป็น โหมดท้าทายนั่นเองนะครับ เอาแล้วล่ะครับ คนนี้เล่นมาเป็นโอไพเพอร์นะร่างทองด้วยครับไพเพอร์ร่างทองครับจังหวะนี้โอ้โหร่างทองสมชื่อโอ้โหเก็บไปหนึ่งครับนัดเดียวเชียววันนะครับ ส่งคาบอล่อเต็มทีเนอะเอาละครับจังหวะนี้ว่ายังไง โอ้ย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  ลมคมจัดเลย <laughs> เอาละครับโอ้โหล่วงครับโดนชนเอาละครับจังหวะนี้ว่าไงครับไพเพอร์ครับ1 ต่อ 3 1 ต่อ 3โอ้โหเรียบร้อยครับโดนยิงไป แต่ว่าจังหวะนี้ก็ โอ้โหทำไมโหมดนี้มันไวๆแปลกๆครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีอัญมณีครบ10 อันนะครับจังหวะนี้ไพเพอร์ร่างทองจะว่ายังไงครับเหลืออีก7 วิ7 วิครับ คนละทียิงไปเอาเรียบร้อยครับเบรกครับจังหวะนี้ครับฝ่ายตรงข้ามก็เก็บอัญมณีมาได้นะครับรอบนี้เป็น11 อันนะเพิ่มขึ้นมาแล้วไพเพอร์ร่างทองว่ายังไงครับยิงทะลุโอ้โหและจังหวะนี้ว่ายังไงอีกยังไม่พอยิง เรียบร้อยครับ เป็นไงล่ะครับเป็น แพมนะครับที่เก็บไปในจังหวะสุดท้ายนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เก็บอัญมณีมาได้ใหม่แล้วนั่นเองนะ <laughs> โอ้โหเอา สวยงามครับไพเพอร์ร่างทองครับจังหวะนี้หนีหรือเปล่าจังหวะนี้ครับหนีไหมไม่หนีโอ้โหใช้ในจังหวะที่เหมาะสมนั่นเองนะแล้วจังหวะนี้ครับ เกมพลิกแล้วครับผมแหม่ เผ็ดเลยทีเดียวนะเกมพลิก <laughs> เล่นไปทั่ว โอ้โห แม่ ส่งมอบ MVP ให้กับไพเพอร์ร่างทองนะครับเอาคนที่ได้เป็นแพม <laughs> โอเคไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม คนต่อไปโอ้ my god <coughs> คนนี้แล้วกันนะ อ่านไม่ออกชื่อยาวเหลือเกิน แต่ว่ายังไม่เล่นนะ อดนอนเพื่อเกมไป มาศึกประจันหน้าเหมือนเดิม โอเคครับอดนอนเพื่อเกมนะครับจับมาเป็นสไปร่างซากุระนั่นเองนะ เอาแล้วครับโอ้โหโดนหน้าโดนหลังครับเรียบร้อยล่วงเลยครับแม่เชลลี่มาด้านหลังอย่างนี้โอ้โหโอกาสรอดเนี่ยมันน้อยมากเลย เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะ อาฮะแล้วกันนะห่วยมือกูเนี่ยมันก็โดนตรงนี้บ่อยจะเกิน อาฮะนะไปดูอาฮะก่อน <coughs> โอ้ย โอเคครับอาฮะนี่จับมาเป็นบีบีครับจังหวะนี้ฟาดไปฟาดไปฟาดไปแต่ติด stun ติด stun เรียบร้อยครับเก็บไปครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วลีออนโอ้โหจบไปแล้ว หรือว่ายังเหลืออยู่ครับผม ดูเดือดเลือดพลาดต่อครับ one on one เรียบร้อยครับเป็นลีออนนะครับที่เก็บไปในจังหวะสุดท้ายนั่นเองนะเดี๋ยวไปดูกันต่อไปกันเลยดีกว่านะ
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like,
เอ ไม่มีคน เล่นเลยเหรอนี่ไงเนี่ย
oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
CG Champ
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
YT มา เล่น เป็นอะไรหนอ โอเคครับล่าค่าหัวครับ CG Champ YT เล่นเป็นมอร์ติสนะ แล้วโอ้โห ดวงดาวนี่เยอะเหลือเกินนะครับจังหวะนี้โอ้โห โอ้เอาหาย <laughs> เอาตายซะกันตกเกเอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหสกอร์อยู่ที่19 ต่อ 9นั่นเองนะ ก็ถือว่าสวยนะโอ้โหแล้วครับเป็นมอร์ติสนะครับที่มาลาดเก็บในจังหวะสุดท้ายและจังหวะนี้ว่ายังไงครับมอร์ติสครับโอ้โหหลักเลยคือเสือฟับฟับฟับแต่ว่าล่วงไปเหมือนกันครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โหครับสกอร์ตีตื้นมาแล้วเป็น22-20แล้วและจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้โหลีออนอย่างโหดครับ เอาแล้วครับเข้าประชิดครับลีออนแต่ว่า เอาแล้วครับมอร์ติสตัวนี้ไม่น่าปล่อยครับเก็บจะแต่ว่าล่วงไปครับต่ออ้าวแล้วเป็นโลซ่านะครับที่ trade มาได้ แล้วจังหวะนี้ครับโลซ่าตัวแบกตอนนี้สกอร์อยู่ที่28-25นะครับเพราะว่าเป็นมอเอ้าแล้วเป็น28-28นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ฝั่งสีแดงยังคงได้เปรียบอยู่เอ้าแล้วเป็น30-28แล้วครับโอ้โหรวดเร็วทันใจแล้วจังหวะนี้ครับโลซ่าเปิดทางไปตายครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วเป็น32-28และจังหวะนี้เหลือ3วิเหลือ2วิเอาเหลือ1วิครับเป็น30-32จบเกมไปโอ้โห แม่ดูเดือดเลือดพล่าน แม่ถ้วยสูงๆแล้วมันตึงจริงๆหนุกจริงๆมา ไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับแหมในเมนูทั้งนั้น อ่ะ พูด ไม่มีคนเล่นด่านที่มันเป็นด่านต่อสู้เลยนะ รู้สึกว่าจะหมดหรือยังอดนอนเพื่อเกมรู้สึกว่า เราจะได้ดูแค่นิดเดียวนะกับดราก้อนบอลนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูนั่นเองนะ โอเคครับศึกประจันหน้าแบบเดียวครับจังหวะนี้ครับอดนอนเพื่อเกมโยนท่าไปตายไป เหมือนว่าจะ ลุมบูนะครับอุ้ยบูสกินเหล็ก <laughs> บูย้อมเหล็กดีกว่า <laughs> อัดมันเฮ้ยฮัลโหล เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเหลี่ยมจัดแน่ อดนอนเพื่อเกมจะเหลี่ยมจะเหลี่ยมแม่ เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับแฟงครับเข้าไปชิดมอติส เลือดเหลือ94ครับมอติสจังหวะนี้ว่ายังไงครับกดอีโมจิไปหนึ่งทีและจังหวะนี้ครับโอ้โห พ่อบุญช่วย แม่ มาลาดคนอื่นเฉย มาลาดทำไมตอนนี้ตอนที่มอติสกำลังจะตาย โอเคครับไปดูคนสุดท้ายนะน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้ว เป็นดราก้อนบอลนั่นเองนะครับไป อ้าวดูไม่ได้จบแล้วครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูปิดเกมตึงๆของ TH King June ละกันนะ มา ตึงๆสนุกๆอาจจะมีกันได้ แม่แมตช์แรกนี่สร้างความประทับใจมาก เอาละครับผมจังหวะนี้โอ้โหโดนลุมมาถึงก็โดนลุมเลยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ก็โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้สึกว่าจะเล่นเป็นทีมมากเลยนะครับ ส่วนฝ่ายสีฟ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเกิดมาทีละคนนะทำให้เล่นยากเกินไปนั่นเองนะ เพราะว่าต้องเข้าไปบวกก่อนนั่นเองนะครับจังหวะนี้โอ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 ้ยโอ้ยจะ 1-1 แล้วโอ้ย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 นี่เป็นแจ็คกี้นะครับโอ้จังหวะนี้แจ็คกี้ โดนไบรอนเก็บไปนะครับแต่ว่าคิงจูนก็เก็บแฟงไปได้เหมือนกันนะครับจังหวะนี้ครับ2-1 2-2ครับแซนดี้ครับโยนทำให้ตายมาจังหวะนี้ครับ ทาร่าว่ายังไงทาร่าของซันโฟใช่ไหม เอาล่วงครับจังหวะนี้แจ็คกี้ว่ายังไงโอ้แจ็คกี้ล่วงไปครับแต่ว่ายังเหลือคิงจูนก็ล่วงไปในจังหวะสุดท้ายครับจังหวะนี้เหลือแซนดี้ครับแซนดี้วิ่งมาแล้วแต่ว่ายังมีทาร่าอยู่ทาร่ากันไม่ได้ครับผมโอ้โหแม่ยิงออกซ้ายแต่ไม่เรียบร้อยไปนั่นเองนะโอ้โหครับจังหวะนี้ทาร่าของซันโฟนะ แม่ผิดพลาดทางเทคนิคแล้วซันโฟนะครับเป็นคนที่ล่วงคนแรกนะครับจังหวะนี้เหลือแจ็คกี้โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับ มาแล้วครับโยนไปครับ เรียบร้อยครับจบเกมไป2-1นะครับเป็นการเฉือนกันที่ดูเดือดเลือดพลาดนะได้ดูแค่นิดเดียวนะ โอเคครับ แม่ อยากพากต่อว่ะเฮ้ยฮัลโหลพี่กำลังมีอารมณ์ มา มีใครไหมให้ผมพากไหม ว่าพี่กำลังมีอารมณ์ในตอนนี้ มีคนใหม่ไหมเอานี่ไงทีมโบเทอร์คนสุดท้าย น่าจะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า ศึกชิงอัญมณีไม่ใช่นี่โซลอนนี่หว่า โอเค ทีมโบรเทอร์ใช่ไหมเล่นมาเป็นนิต้านั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้ครับนิต้าเข้ามาตรงกลางแล้วครับแล้วแซนดี้นะครับโยนท่าไม่ตายอีกแล้วนั่นเองนะ อ้าวอ้าวอ้าวแล้วเจอแอมเบอร์ครับยิงฉีดฉีดฉีดยิงยิงยิงเข้าไปโอ้โหจังหวะนี้ ตอนนี้ครับสกอร์ก็อยู่ที่47ต่อ20กว่านะครับเอาแล้วครับแฟงเข้ามาจังหวะนี้แล้วเตะนิต้าล่วงไปครับผม เอาแล้วล่วงไปอีก2เหมือนกันครับผมเป็นไฟอันร้อนแรงของแอมเบอร์นั่นเองนะในจังหวะสุดท้าย ถือว่าดีเลยนะครับแอมเบอร์ร้อนแรงเหลือเกินโอ้มีคนดูทั้ง4คนแน่แม่ เอาละครับจังหวะนี้ครับนิต้าเข้ามาชิดแล้วเก็บลูกแก้วไม่ได้โอ้โหแต่ว่าแฟงก็ใช้อุปกรณ์เสริมเหมือนกันนะถ้าไปตายบวกอุปกรณ์เสริมนะครับ เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพร้อมสตันศัตรูจากนั้นก็เตะทิ้งนั่นเองนะครับโอ้เรียบร้อยครับจังหวะนี้โอ้โห คอมโบสวยๆของแฟงนะครับมาแล้ว แล้วจังหวะนี้ครับฝั่งสีแดงกำลังได้เปรียบนะครับแล้ว ดาริวที่อยู่ด้านบนนะครับรอจังหวะที่จะเข้าหรือเปล่าแล้วเข้ามาแล้วจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับเก็บลูกแก้วไม่ได้แต่ว่าโดนติดสตันของแซนดี้ครับ โอ้โหว่ายังไงครับ ยังยิงอยู่นะครับสำหรับทางด้านแอมเบอร์แล้วจังหวะนี้ก็แฟงเข้ามาเตะไปแล้วแลกกันไปนะครับ เทไปอย่างสวยๆครับจังหวะนี้โอ้โห โดนผลักไปแล้วเป็น แอมเบอร์นะครับที่เก็บแซนดี้ไปในจังหวะสุดท้ายและจังหวะนี้โอ้โหล่วงไปอีกครับโอ้โห ช็อตเมื่อกี้สวยงามมากแต่ว่าเก็บไม่ได้สักคนนะครับโอ้โหดูเดือดเลือดร้อนเหลือเกินเนาะเฮ้ยแล้วเป็นฝ่ายตรงข้ามนะที่ชนะ100-99ฮัลโหลเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ยังไงวะ โอเคครับ มา น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า จบแล้วนั่นเองนะ ที่เหลือก็ไม่มีใครเล่นแล้วนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ